เอาคุณผู้ชมค่ะมาอัปเดตคู่จิ้นฝั่งวิกหมอชิตกันบ้างดีกว่านะจ๊ะโก้วศินแล้วก็พิ้งค์พลอยคุณผู้ชม
ค่ะ
คู่นี้บอกเลยว่าจิ้นเวอร์นะคะใครคิดถึงคู่นี้วันนี้มีความน่ารักมาฝากด้วยค่ะเพิ่งได้เจอหนุ่มโก้
อืม
วศินขออภัย
โกวศิน
โก้วศินไปเมื่อวันก่อนใช่
หล่อมาก
ขออภัย
ไหม
ชอบมาก
ขออภัยเออคุณผู้ชมดิฉันเพิ่งเจอหนุ่มโก้ วศินกับเพื่อนซีหนุ่มปิ๊บค่ะนะไปเมื่อวันก่อนดูโอวงรูฟท็อปนี่แหละ
ค่ะ
ค่ะ
ที่มากับซิงเกิลใหม่ค่ะเพลงวันนี้จะแอบรักเธอเป็นวันสุดท้ายโอ้
โอ้ยเพลงน่ารักนะ
ชื่อเพลงยาวเหมือนกันนะ
ชื่อเพลงเขายาวทุกชื่ออยู่แล้ว
เออ ใช่
อ๋อโอ
ทุกเพลง
ใช่
เค
เป็นปกติขอ
ใช่
เนี่ยค่ะบุกมาฝากเพลงถึงไทยรัฐทีวีพร้อมร้องเพลงให้ฟังกันแบบสดๆเลย
งวงนี้ ค่ะ
นี
นะคะ
่
ได้เจอหนุ่มโก้แบบนี้ค่ะก็อดถามถึงลุคใหม่ของสาวพิ้งค์พลอย
นี่
คู่จิ้นในจอกับลุคหั่นผมสั้นไปเลยคุณผู้ชม
ค่ะ
เออโอ้โห
หลายคนอุ๊ยน่ารักนะ
เออเออ
หั่นผมสั้นรับ summer ลุคนี้นะคะคุณผู้ชมซึ่งหนุ่มโก้เนี่ยบอกว่าลุคนี้สาวพิ้งค์พลอยเนี่ยสวยแซ่บสุดๆอุ๊ยเชอรี่ลุคนี้เธอต้องตามแล้วนะ
ฉันจะลองตัดดู
เออ <laughs> และที่สำคัญยังฝากความคิดถึงผ่านหน้าจอบันเทิงไทยรัฐไปถึงสาวพิ้งค์พลอยด้วยค่ะ
ค่ะ
รับงานละครอยู่
ยังรับก็เดี๋ยวมีเปิดตัวซีรีส์เรื่องใหม่เร็วๆนี้ครับ
กับพิ้งค์พลอยคู่จิ้นถามหน่อยได้เจอกันไหมคะทักทาย้นางไหม
โอ ยติดตามกันในโซเชียลตลอดใช่ไปคอยกดไลค์ให้เขานะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้เจอเลยอะสิ
อ่า อืม
เราก็ยุ่งเขาก็ยุ่ง
ค่ะ
ฮะคิดถึงครับ
พูดถึงพิ้งค์พลอยผมสั้นหน่อยค่ะ
สวยครับน่ารักผมก็เนี่ยแหละไปกดไลค์ไปดูตามดูรูปเขาอยู่หวังว่าถ้าได้เจอกันมีโอกาสร่วมงานกันนะครับ
อ่า ค่ะ
อืม
เออเท่นะ
โก้แกอย่าทำงี้ป่ะเออเราเขิน
ทำไม อุ้ย
รุ่นน้องรุ่นน้อง
อ่า
ค่ะแต่พิ้งค์พลอยตัดผมสั้นแล้วดูแบบมี character มากขึ้นนะ
เออดูเก๋นะคุณผู้ชมอ่ะ
ต้อง